สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับ ผมจะมาพูดปัญหา โรคแตกนะครับ ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นนะครับ ผมเองก็พออายุมากๆเข้า60เนี่ยก็จะเจอครับ คือปัญหาท้องผูกครับ ท้องผูกเนี่ยมันถ้าทางแผนไทยก็บอกเกิดจาก อายุเกิน32ปีเป็นต้นไปเนี่ยวาตะเป็นเจ้าเรือน มันจะเย็น เราจะปวดท้องถ่ายก็ต่อเมื่อท้องมันร้อน ทุกคนเอาถ้าท้องร้อนก็กินน้ำร้อนสิ ไม่ใช่ครับ น้ำร้อนนะใช่ แต่มันมากกว่านั้นก็คือธาตุร้อนด้วยนะครับ เช่นว่า ตื่นเช้าขึ้นมากินกาแฟร้อนๆแล้วก็ถ่ายปวดท้องถ่าย หรือกินข้าวแล้วก็ปวดท้องถ่าย กาแฟไม่เกี่ยว แต่น้ำร้อนที่ชงกาแฟทำให้ปวดท้องถ่ายครับ เพราะมันเป็นความร้อน หรือข้าวร้อนๆทำให้ปวดท้องถ่าย นะครับ มีอะไรอีกอะที่มันทำให้มันปวดท้องถ่าย เปรี้ยว เผ็ด เค็ม คนกินเปรี้ยวมากๆก็ถ่ายท้อง กินเผ็ดมากๆก็ท้องเสียถ่ายท้อง กินเค็มมากๆก็ท้องเสีย ถามว่าไอ้สามตัวเนี้ย เผ็ด เค็ม เปรี้ยวเนี่ย ทำไมถึงทำให้ท้องเสีย ทำให้ถ่ายท้อง ทำให้ปวดท้องถ่าย เพราะว่ามันมีไฟธาตุผสมครับ เผ็ดก็คือ ธาตุลมบวก ธาตุไฟ ธาตุเค็มก็คือ ธาตุไฟบวกธาตุดิน นะครับ เปรี้ยวก็ธาตุไฟบวกธาตุน้ำ เห็นไหมมันมีไฟอยู่ ก็ทำให้ปวดท้องถ่าย เห็นไหมครับ ผมบอกตอนแรกมันมีอุณหภูมิร้อน อันที่สองก็คือมีธาตุร้อน อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างรวมกัน ก็ทำให้ปวดท้องถ่าย เพราะฉะนั้นทุกคนบอกกินผัก ผักมันเย็นครับ มันเป็นไฟเบอร์ทำให้อุจจาระนิ่ม ถ่ายง่าย แต่ไม่ทำให้ปวดท้องถ่าย ถ้าคุณได้ปวดท้องถ่าย คุณต้องใส่ความร้อนเข้าไป กลับกันครับ ถ้าคุณท้องเสีย คุณต้องใช้ความเย็นเข้าไปเพื่อระงับการถ่าย หมายถึงบิดไม่มีเชื้อนะ ถ้ามีเชื้อนั้นคนละเรื่องคุณระงับไม่ได้อยู่แล้วครับ มันปวดท้องเพราะ ร่างกายม้ามันจะต้องปล่อยของเสียออกนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเชื้อเนี่ย แล้วเราจะไปธุระแล้วเกิดปวดท้องถ่ายเนี่ย มันก็มีหลายวิธีนะครับ เช่น กินน้ำเย็นใส่น้ำแข็งแก้วใหญ่ๆ ก็ชะลอการปวดท้องถ่ายไปได้ นะครับ หรือข้าวที่ธาตุเย็นนะครับ เอาข้าวเนี่ยไปแช่น้ำแข็งเลย น้ำเย็นใส่น้ำแข็งเลยเนี่ย เรากินทั้งน้ำเย็นน้ำแข็งเนี่ย อาการ ปวดท้องถ่ายถ่ายท้องเสียเนี่ย มันก็จะเบาลง คุ้นไหมครับ คือข้าวแช่สมัยโบราณ ข้าวแช่ต้องไม่ใช้น้ำท่า คือไม่ใช่น้ำคลองนะครับ ต้องใช้น้ำฝน ที่อยู่ในเก็บมาไว้ในโอ่งดินนะครับ แล้วเอาน้ำเย็นนั้นน่ะไปแช่ข้าว คนมอญนิยมกินจะกินในฤดูร้อน กินเพราะเนี่ยครับ ไม่ให้ท้องเสีย ลดการท้องเสียนะครับ หรือถ้าปัจจุบันเราก็เอาข้าวหนึ่งทัพพีแล้วก็ไปใส่แก้วหรือใส่น้ำที่น้ำก๊อกเปิดให้น้ำมันไหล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 สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็กินทั้งข้าวทั้งน้ำเย็นเนี่ยเดี๋ยวก็หายปวดท้องถ่ายครับ ผมจัดรายการวิทยุในค่ายโคกสูงนะครับเป็นสถานีวิทยุของทหารนะครับมันกินพื้นที่หลายจังหวัดนะครับมีพัทลุงสตูลตรังนครศรีธรรมราชเป็นบางส่วนนะครับชายแดนที่ติดกันนะครับ ก็ผมไปจัดวันหนึ่ง นายทหารนะครับนอนปวดท้องอยู่ก็ถามว่าหมอมียาไหมบอกผมไม่ได้เตรียมมา แล้วกินอะไรไปแล้วเขาบอกเขากินยาธาตุน้ำขาวแต่ยังไม่หายเลยปวดมาเกือบ3 ชั่วโมงแล้วเข้าห้องน้ำหลายครั้งบอกว่ามีข้าวสวยไหมครับก็มีน้ำเย็นน้ำแข็งไหมบอกมี เอาข้าวสวยมาแช่น้ำแข็ง แล้วค่อยกินทั้งข้าวสวยทั้งน้ำแข็งคือแช่ประมาณสัก15 นาทีนะครับ ถ้าได้นานกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับแล้วให้กินทั้งข้าวสวยแล้วก็น้ำแข็ง ข้าวสวยจะพาเชื้อออกไปส่วนน้ำแข็งจะระงับการถ่าย นะครับ เขาก็งงๆบอกว่ากินตามที่ผมแนะนำแล้วครับแล้วผมก็เข้าไปจัดรายการนะครับเบรกหนึ่งก็ประมาณ15 นาทีนะครับผมก็จัดไป1เบรกแล้วออกมา เขาถามว่ากินหรือยังบอกกินไปแล้วแล้วเป็นไงบ้างเขาบอกตอนนี้ดีขึ้นเยอะ ผมก็เลยเข้าไปจัดต่อนะครับอีก15 นาทีออกมาก็เป็นครึ่งชั่วโมงเขาบอกเขาหายไปปิดทิ้งเลยเขาปวดมาแต่ตอนเย็นแล้วเขาบอกไม่ได้ไปหาหมอแล้วคิดว่ากินยาธาตุน้ำขาวก็หายเขาว่าไม่เชื่อว่าไม่น่าเชื่อว่ามาหายกับข้าวแช่น้ำแข็งว่าก็มันหลักการมันมีหลักการผมก็เลยพูดในรายการวิทยุซะด้วยเลยนะครับตอนนั้นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างก็ฟังก็คือ1เราไปถึงไหนแล้วเลยงงๆ ก็ การท้องถ่ายใช่ไหมครับก็คือถ้าความร้อนก็ทำให้ถ่ายถ้าความเย็นจะทำให้หยุดถ่าย นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ผมเคยเขียนบทความนี้นะครับทุกคนในกรุงเทพนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องรถติดโดยไม่ทราบสาเหตุอย่างเงี้ยครับ ก็จำนวนมากเขาบอกผมว่าเอากระติกน้ำเย็น ใส่น้ำแข็งติดบนรถด้วยเผื่อมีปัญหาปวดท้องถ่าย ระหว่างเดินทางแล้วรถติดเนี่ยได้กินเนี่ยชะลอไปได้ประมาณ1 ชั่วโมง นะครับหลายคนก็ได้ใช้นะครับไอ้ที่ผมแนะนำไปเนี่ยครับ ก็หวังได้ใช้ แต่ว่ามีปัญหาปวดท้องฉี่ผมว่าถ้าปวดท้องปัสสาวะเนี่ย มันไม่เหม็นถ้าอุจจาระออกมาแล้วเนี่ยเละเลยนะรถนี่เข้ากินแอร์แล้วไม่ออกเลยนะมันจะแย่เลยนะครับเขาก็เห็นด้วยในข้อนี้นะครับ ก็แต่นี้ก็ดีใจว่าที่ได้ช่วยเรื่องเนี่ยครับเรื่องความรู้เนี่ยแต่ว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับหลังพับเข่าเนี่ยครับมันจะมีเส้นที่ผมบอกไงครับเคยพูดไปในครั้งที่แล้วว่ามันเกี่ยวกับเส้นปวดเข่า ถ้าคุณกดอยู่ข้างหลังเข่านะครับที่ข้อพับเข่า มันเทาอาการถ้ากดถูกจุดนะก็กดแถวนั้นแล้วก็ลองกดดูนะครับถ้าเกิดกดแล้วถูกจุดเนี่ยจะระงับการถ่ายไปได้สักระยะหนึ่งนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งครับระงับได้เหมือนกัน นะครับอันนี้เป็นความรู้ของหมอแผนจีนนะครับ เรามาพูดต่อ เรื่องท้องผูกเนี่ยที่บอกว่าเป็นปัญหาโลกแตกเอาใกล้ตัวผมเลยคุณแม่นะครับคุณแม่ผมก็ไม่รู้ว่าคุณแม่ท้องผูกเพราะคนจีนเนี่ย เรื่องที่เกี่ยวกับสกปรกหรือความน่าอายเขาจะไม่พูดกันเลยนะครับเรื่องนี้อย่างประจำเดือนนี่เขาจะไม่พูดถึงเลยนะ หรือการขับถ่ายนี่เขาจะไม่พูดถึงเลยนะเขาก็จะข้ามไปเลยหรือการมีเพศสัมพันธ์นี่ยิ่งไม่พูดถึงใหญ่ถ้าเมืองจีนเนี่ยคนท้องเขาไม่ออกนอกบ้านด้วยนะ คือพวกนี้เขาจะเป็นค่อนข้างจะเป็นวัฒนธรรมที่แปลกๆที่ไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับ คุณแม่ผมก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องท้องผูกให้ฟังเรื่องการขับถ่าย จนคุณแม่ป่วยมาพึกแล้วผมไปดูแลแม่ถึงได้รู้ว่าแม่ท้องผูกมาก นะครับก็เริ่มรักษาคุณแม่ คือหลักการอย่างนี้ครับคนเราถ้าถ่ายทุกวันต่อเนื่องกันอย่างน้อยที่สุด21วันขึ้นไปนะครับถึงจะหายท้องผูก จะสามารถถ่ายเองได้นะครับ ถ้าให้ดีนะคะให้ถ่ายตรงเวลาตื่นเป็นเวลาถ่ายเป็นเวลา คือไม่จำเป็นเรื่องเวลา ให้เอาเวลาว่าตื่นเมื่อไหร่ก็กินน้ำร้อน1แก้วแล้วก็เข้าน้ำเลยถ้าตั้งกติกาอย่างนี้ได้นะครับมันจะสะดวกครับแล้วก็จะได้ผลจริงผมไปญี่ปุ่นนะครับมันเร็วกว่าเมืองไทย2ชั่วโมงตื่นมาผมก็กินน้ำร้อนแล้วก็ถ่ายเลยครับ ไปอังกฤษช้ากว่าเมืองไทย7ชั่วโมงตื่นขึ้นมากินน้ำร้อนก็ถ่ายแสดงว่าไม่เกี่ยวกับว่านาฬิกาชีวิตแล้วมันก็เกี่ยวว่าถ้าตื่นขึ้นมาแล้วกินน้ำร้อนมันก็จะปวดท้องถ่ายทันที นะครับอันนี้ก็คือตั้งกติกาไว้อย่างนั้นนะครับแล้วคุณแม่เนี่ยตื่นมาไม่ถ่ายอยู่แล้วแหละเพราะคนท้องผูกนะครับผมก็ให้กินแม่กินยาธรณีสันตคาตนะครับ ไม่กินข้าวนะครับเพราะกินข้าวนี่มันเย็นเดี๋ยวมันจะไม่ถ่าย ต้องไม่กินข้าวไม่กินอาหารเลยแล้วก็ยาธรณีสันตคาตเนี่ยอย่าให้ไปทำงานที่กระเพาะมันจะผืดผอมนะครับให้มันลงไปที่ลำไส้เลย นะครับมันจะได้ไม่ผืดผอม พอแม่ท้องว่างแล้วกินครับ กินยาปั๊บประมาณ10โมง11โมงไม่เกิน11โมง10โมงกว่าๆเนี่ยก็ปวดท้องถ่ายแล้วก็ถ่ายออกมาใส่กระโถนเต็มเลยนอนเตียงเนี่ยก็ปลัวเต็มไปหมด 2-3 กระโถนแล้วก็โล่งพอถ่ายแล้วก็ให้กินข้าว พรุ่งนี้เช้าถ้าคุณแม่ไม่ถ่ายอีก ก็ให้กินธรณีสันตคาตไม่กินข้าวก่อนแล้วก็กินธรณีสันตคาตถ่ายแล้วก็กิน ทำอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆร่างกายก็เกิดความเคยชินว่าอ๋อถ้าไม่ถ่ายจะโดนทำโทษไม่กินข้าวจะต้องถ่าย แล้วตอนหลังคุณแม่ก็ถ่ายเองเพราะประมาณ2เดือนคุณแม่ถึงจะถ่ายเองเป็นมาตรฐานเลยนะหมายถึงว่าตื่นเช้าขึ้นมาคุณแม่ก็ปวดท้องถ่ายเองโดยไม่ต้องไปทำอะไร นะครับ เห็นไหมครับว่าฝึกได้ครับฝึกได้คุณแม่ผมท้องผูกมาตั้งแต่สาวๆก็ซักถามคุณแม่ดูนะครับคืออย่างนี้ครับแม่มีลูก6คนที่บ้านมีโรงไม้ แล้วคนจีนเขาก็ประหยัดก็คือทำกับข้าวเลี้ยงคนงาน20กว่าคน30คนเนี่ย แล้วก็คุณพ่อก็กินข้าวเหมือนกันเก็บข้าวเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัก กับข้าวส่วนหนึ่งมา เจ้าของก็กินกันก่อน ก็กินก็ได้11 โมงอย่างเงี้ยครับกินกันก่อนแล้วก็พอเที่ยงคนงานก็มากินต่อ อย่างนั้นนะครับคือนี่คือกงซีนะครับคนจีนสมัยโบราณเขากินกันอย่างนั้น แล้วคุณแม่ยังไงครับลูก6 คนต้องไปโรงเรียนต้องตื่นมาจากการเรื่องลูกไปโรงเรียนก่อนทำกับข้าวลูกกิน แล้วสมัยโบราณเนี่ย ทำไมแม่เล่าให้ฟังว่ามันไม่มีเตาแก๊สแม่ต้องหุงเตาถ่าน แล้วแม่ต้องไปจ่ายตลาดเองนั่งสามล้อไปจ่ายตลาด แล้วซื้อกับข้าวมาเลี้ยงคนงานตั้งเท่าไหร่อ่ะ20-30 คนแล้วลูกอีกก็ต้องไปจัดการจ่ายตลาดต้องรีบกลับมาให้ทัน ลูกๆไปโรงเรียนทำกับข้าวให้ทันลูกไปโรงเรียนแต่ละคนก็กินไม่เหมือนกันนะครับ แล้วกว่าคุณแม่จะได้นอนเนี่ยคุณแม่ต้องซักเสื้อผ้า มีคนช่วยก็จริงแต่คุณแม่ก็ต้องมาซักส่วนหนึ่ง นะครับกว่าจะเก็บกวาดกว่าจะทำเสร็จธุระกว่าคุณแม่จะเข้านอนก็เที่ยงคืนพอดีคุณแม่ก็เลยกลายเป็นคนนอนดึก แล้วตี 3 ตี 4ต้องตื่นแล้วเพราะต้องไปจ่ายตลาด เนี่ยเห็นไหมครับ คุณแม่ก็เลยมีปัญหาเรื่องท้องผูก มา ตั้งแต่นั้นนะตั้งแต่ว่า ตอนสาวๆแล้วครับคุณแม่บอกก็นี่คือปัญหาที่คุณแม่เจอมาแล้วก็มาแก้ให้คุณแม่หายนั้นอายุมากแล้วครับตอนอายุที่คุณแม่ป่วยเนี่ยก็ตอนนั้นก็70กว่าครับก็แม่หายท้องผูกตอนอายุ70กว่า เพราะฉะนั้นการรักษาท้องผูกหลักการคือ1จดไว้เลยนะครับจะต้องถ่ายทุกวันไม่มีเว้นวรรคอย่างน้อย21วัน ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะร่างกายจะถ่ายได้เองโดยไม่ต้องกินยา ช่วงแรกไม่ถ่าย เราจะใช้ยาช่วยคือยาธรณีสันตคาตเราไม่กินข้าวปล่อยท้องว่างๆนั่นแหละครับเรากินยาธรณีสันตคาตถ่ายแล้วถึงค่อยกินข้าว นะครับ 3กระตุ้นถ่าย ต้องอุณหภูมิร้อนหรือธาตุร้อนธาตุร้อนก็คือเปรี้ยวเผ็ดเค็ม อุณหภูมิร้อนก็คือความร้อนนี่แหละครับน้ำร้อนอะไรร้อนๆกินเข้าไปนะครับ แล้วก็ มีแค่นี้ครับ 3-4 ข้อเนี้ยถ้าท่านทำได้นะหายท่านอย่าบอกเป็นไปไม่ได้นะครับคุณแม่ผมหายมาแล้วนะครับ รักษาคุณแม่จนหายมาแล้วนะครับแล้วก็หลายคนก็ดีใจนะครับมีคนหนึ่งเขาเป็นแฟนเพจเขาบอกว่าแม่ผมถ่ายเองได้แล้ว แม่ผมถ่ายมา2 เดือนแล้วทุกวันแม่ถ่ายทุกวันเลยว่าโอ้ดีใจด้วย happy ด้วยเพราะมันก็ใช้หลักการนี้แหละครับ โดยฝึกได้ครับฝึกได้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ